ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามา อัปเดตพี่พลายชุมพลซะหน่อย ก็ตอนนี้ ตกมัน กี่เดือนแล้วครับ
เดือนกว่าแล้ว
ฮะ
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่า
เข้า เดือน วันที่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเข้า2 เดือน
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเข้า2 เดือน ก๊อก2แล้วครับ
ออกแรกเลย
อันนี้ก๊อกแรก แล้ววันนั้นเห็นไปแห่งานด้วยออกไหม
นั่นแหละออกตั้งแต่วันนั้นแหละ
อ๋อ
วันแห่เลยวันออกอ่ะ
ชอแล้ว ชอแล้ว
เดี๋ยว พัก
<laughs> อาการอย่างนี้คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ก็คือ เราคนแปลกด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่เคยมา ไม่เหมือนน้าอยู่นี่ประจำครับน้าควานอยู่นี่ประจำก็ไม่เป็นไร ปกติแล้วตกมันก็นิ่งๆเนาะ
เนี่ยนิ่งถ้าตกมันนิ่งยิ่งตกนิ่ง
นิ่งครับ
ไม่วอกแวกไม่กระโดดแต่กระโดดใส่แต่รถถ้ารถวิ่งตัดหน้านี่เอาละ แต่คนนี่ถ้า ได้ยินเสียงแล้วถอยไปอยู่ต้นไม้รอเลย
ปีนี้อายุเท่าไหร่30เท่าไหร่
30มัน อยู่ประมาณ32 33
ประมาณ32 33แต่ว่า รู้สึกว่าจะฟูบลงเนาะฟูบเยอะอยู่
ฟูบอยู่ลงแล้ว
ฟูบ
มัน
ช้างตกมันนะครับ
ตกมาเดือนกว่า
กินไหม ก็กิน
หญ้าไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกิน
แต่น้ำนี่จะกินหน่อย
กินแต่น้ำมากกว่า
น้ำมากกว่าไป
แต่ว่าหน้าตาก็
เนาะ ซักลายนะฮะ
ธรรมดานะครับ
มันมี
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ช้างตกมันนะครับ FC แต่ผมว่าปีนี้รู้สึกว่างาออกเร็วเนาะ
ออกเร็ว
งาไขว้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เจอประมาณ
หลายเดือนเลย
หลายเดือนพอสมควรนะครับ
หลายเดือน
ก็ไม่ได้มาอัปเดตพอสมควร ก็มาที่ไรก็ไม่ทัน คุณน้าให้น้ำนะครับ
แล้ว เดี๋ยวก็เอาหญ้าให้ก็จะกวาดขี้ออกเสร็จภาระ
อ๋อแต่วอกแวกไหมเวลาเก็บมูลเก็บอะไร
แต่ละวัน เก็บมูลนี่ต้องไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นถ้าไล่ให้มันไปทางอื่นมันหลบไปเราก็เข้าไป
อื ม
ถ้ามันไม่ยอมเราก็ไม่ต้อง แต่ปกตินี่ ตั้งแต่ตรงมันมามีอยู่สองครั้งเองไม่ยอ
ครับ
มหลบ
ครับ
เราก็กลับ
ก็ถ้าไม่หลบเราก็ไม่เข้า
ไม่
ไม่เข้า เราก็ต้องดู
แล้วเราไม่ต้องไปคำรามไม่ต้องไปใช้เสียงไปเลย
คือเรารู้ใจแล้ว
เรารู้ใจเขาแล้ว
เรารู้ใจแล้วนะครับ
ถ้าวันไหนเราไล่เข้าต้นไม้ถ้ามันยอมถอยเข้า ทำอะไรก็ได้เข้าไปตบเข้าไปจับโซ่ได้
ได้หมด
ได้หมดถ้ามันไปพิงต้นไม้ให้แล้วนะแต่ถ้ามันไม่พิงแล้ว
อ๋อ ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันก่อน
<laughs> ก็เป็นธรรมดานะครับช้างตกมัน คือนิสัยบางวันไม่เหมือนกันเนาะ
บางวันมันเปลี่ยนไม่เหมือนกันว่าบางวันดีก็ดี
บางวันก็อาจจะมีรถวิ่งเยอะ
แต่มันคล้ายๆกับถ้าวันไหนมันออกเยอะเนาะสังเกตดูนะวันไหนมันออกเยอะถ้าตัวมันสั่นแล้ววันนั้นเนี่ยจะ
ครับ ครับ
อาหารมันจะไม่ค่อยกินนะ
อืม
ไม่ค่อยกิน หญ้าโยนไว้โยนยังไงก็อยู่อย่างนั้น
ก็ถือ แต่ถือว่า ก็ออกพอสมควรนะครับ FC
ออกแต่รู้สึกว่าออกเยอะนะปีนี้ออกเยอะ
เยอะเหมือนกันนะ
แต่ส่วนมากจะออกจากนู้นเยอะหมักไม่เท่าไหร่
แต่ก็ดูฟูบเหมือนกันนะครับ
นี่มา ยุบ3 วันนี้ยุบรู้สึกว่ายุบ
ยุบ แต่ออกเยอะเหมือนกันนะครับ
ออกเยอะออกเยอะ
ออกเยอะ
โอ้ยวันที่แห่เข้ามาแห่เสร็จงานเข้ามา ตายแล้วว่าทำไง ลงปุ๊บมัดปุ๊บออกเลย เลยบอก
จอแล้ว
เลยไปให้เพื่อนไปเอาโซ่มา
ครับ
เปลี่ยนกัน
คือวันนั้นคือกลับมาจากเหตุงานบ้านโคกไทร
นั่นแหละไม่แต่ยังไม่ตกแล้วตอนนั้นนี่แห่งานบ้านตะกลาง
ครับใช่ อ๋อแห่บ้านเรา
บ้านเราวันแห่เลยแต่ถ้ามันออกช่วงเช้า
ครับ
เรารู้แล้วเราจะไม่แห่
อืม
อันนี้เดินออกไปออกเลยอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ช้างอยู่อ่ะเลยก็บอก
ครับ
เลยก็ต้องเราต้อง บอกว่าให้ตัวที่เคยเดินอยู่กับมัน3ตัว ไอ้บุญทุ่มตัวหนึ่งกับไอ้คำเมือง 3ตัวเดินไปด้วยกันก็4ตัวกับไอ้ทองนุ่นไม่เป็นไร
ครับ ครับ
จนเสร็จงานมากลับมาถึงวัด
ครับ
กันนั่นแหละถึงว่าไม่มีที่ไว้เอามาไว้นี่ที่แรกว่าจะเอาไปไว้อยู่ไอ้ ทางบนนั่นแหละว่าเอาไปไม่ถึงแล้วอ่ะเอาไปตรงนี้แหละ
ครับผม ออกแรงด้วย
ออกแรงด้วย แต่บางคนก็ยังคุยเลยทำเอ้าแต่ช้างตรงมันเอามาแห่มาทำไมถึงกล้าแห่เอาแล้วกูจะไปรู้ว่ามันตรงมัน <laughs> นะเพราะมันมาตกครึ่งทางนี่เองวะถ้ารู้ว่ามันตกตอนเช้าไม่เอา มายุ่งหรอกวะ
<laughs> คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เราไม่รู้อ่ะ เพราะปกติมันจะตกวันที่พฤษภาเนี่ยแหละกลางๆเดือนประมาณถ้าวันที่18แน่นอนแต่ปีนี้มันดันตกวันที่14เลย
ครับ
แต่ตอนไปกับโคกไซแต่มันแค่ไหนนั่นเฉย
ก็เป็นธรรมดานะครับโอ้ลึงก็ออกแรงเหมือนกันนะครับนี่
ออกแรง
ปกติเขาตกเดือนกี่เดือน
แต่ตัวนี้ ไม่เคยถึง2 เดือนประมาณสักเดือนกว่าๆ แต่ที่2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย15 วัน
ครับ
15 วัน15 วันแต่ปีนี้รู้สึกผมปีนี้มันอ้วน
อ้วน
แรง ยุบแรงแล้วขมับยังเหลือแต่ทางหลังทางนั้น
ยุบแรงครับ ก็งาก็ถือว่าออกเร็วเหมือนกันนะครับ
โอ้ยวันนั้นตอนรถไอ้นักเรียนเข้ามาเยอะๆนี่
มีไหมน่าจะมีกระเด็นนะ
กระเด็นออกแน่นอนตอนปลายเนี่ย
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
กระโดดแทงไม่รู้แล้วต่างคนต่างไม่เข้าไปดูแล้วเห็นพวกเขาไอ้ยืนดูคนนี้ วันนั้นไอ้วันที่มันกระโดดใส่รถนะ ไม่เห็นถอยเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ครับ ครับ
ถ้าให้คนอื่นก็ฮือฮะไม่แต่อย่าให้แต่ฟานฮือฮะมันจะได้จำเราได้ <laughs> เราต้องอันนั้นก่อนเซฟไว้ก่อน
ก็ถือว่าฟูบแรงเหมือนกันเนาะ
ฟูบแรงฟูบแรง
แต่ก็ มันบอกยากเนาะช้างตกมันครับ
โอ้มันก็ธรรมดา
เราก็เลี้ยงดูเต็มที่นะครับแต่ว่าบางครั้งเขาก็ไม่กินหญ้า
แต่อันที่จริงเนี่ยมัน แต
เขาน่าจะกินหญ้ากินน้ำเลยเนาะแต่น้ำมากินเนี่ย
่เมื่อแต่มันตกช่วงไอ้ครึ่งเดือนแรกนี่
ครับ
น้ำนี่2 วันให้กินไม่ยอมกินเลย
ไม่ยอมกินเลย
มันสั่นอย่างนี้นะมันเอาของออกแรงนะ เอาหญ้าเลยไปหาต้นกล้วยให้กินถึงกินต้นกล้วยแต่ช่วงนั้นได้กินต้นกล้วยเอา
ครับ
ถึงว่าโอ้ทำไมมันตกแรงอย่างนี้มันสั่นเด้ยืนจะไม่อยู่แล้ว พิงต้นไม้อยู่ถัดๆไหลลึงออกเต็มเลย
ครับ
เลยบอกไล่ให้มันไปทางนู้นกวาดขี้ มันไม่ยอมไปเด้วันนั้นโอ้ว่าปล่อยแล้ว แต่พอแต่มัน ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เริ่มจะปกติไม่สั่นแล้วไม่ไอ้นั่นแล้วเริ่มกินหน่อย
ปีนี้รับงานไว้เยอะไหมครับ เรื่อย
นี่มัน ก็เรื่อยๆเลยงานปีนี้เห็น
ๆแต่ไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะใช่ไหม
นี่2 วันนี้ไม่มีกินไม่มีกินเริ่มไม่มี
แต่ว่าอยู่ทางหนุ่มเสกนี่โอ้กลิ่นแรงมากเลย
ไอ้เสกปีนี้ตกแรง
โอ้กลิ่นสุดยอดเลยเดือนแล้วถึงเดือนแล้ว
อ๋อ มันก็รุ่นเดียวมันตกรุ่นเดียวกันแหละนี่ทุกปีเลยเสกชัยชุมพลเนี่ย
ใช่ครับรุ่นเดียวกัน ก็วันนี้เรา
ทีแรกตอนไปโคกไซเนี่ยไปเจอแต่ไม่ใช่
โอ้ไม่ตึก
เพื่อนมันด้วยเนาะตายแล้วอ่ะเอาช้างเนี่ย
เจอแต่ มีแต่ช้างงาเลย
มีแต่ช้างงาเลย ไอตัวหนึ่งเนี่ยเห็นเพื่อนไม่ได้ตัวเด็กวิ่งเข้าไปเก็บทานอ่ะไอ้นี่จะตะคุบเด็กเอามีอีกแล้วงานเนี่ย เลยเขาต้องเอาไอ้ป๋อง
ครับ
เป็นไอ้เกราะของกำบังไว้ตัวนั้น
ก็มัดอยู่ตรงนี้ก็เป็นธรรมดานะครับนี่ช้างอันนี้คือบริเวณจอดรถนะครับ
เวลารถวิ่งเข้าวิ่งออก
วิ่งเข้าวิ่งออกเวลา รถมาเยอะๆเขาก็หงุดหงิดเหมือนกันเนาะ
แต่อันที่จริงตามหลักเนี่ยถ้ามันจะเอาไปไว้ข้างบนกูมันไปไม่ถึงเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่ายัง
ก็ ใช่ครับ
ไงก็ต้นไม้เห็นต้นไม้มันใหญ่ดี
ครับผม ก็ถือว่ายังดีไม่ เขาไม่หงุดหงิดก่อนซะก่อนเนาะ
โอ้ ถ้ามันแต่ถ้าเราจะขี่เข้าไปข้างบนกูไปงงนี่การค้าเราชิบหายเลยแหละวะ
<laughs> โอเคครับผมก็วันนี้เรามาอัปเดต พี่พลาชุมพล วัย32 33 ปี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้หายไวๆ
หายไป
กินหญ้าเยอะ
เนี่ยจะไปรับงานเขาไว้ในวันที่ 2
ๆจะได้แข็งแรงนะครับเดี๋ยว ถ้ามีคะแนนเดี๋ยวผมจะส่งคะแนนเอาซื้อกล้วยมาฝากแล้วกันครับผม
ได้เลยครับได้ขอบคุณมากเลย
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พระแก้วศักใบวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ